กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราวทำอย่างไรให้มีเงินใช้ตลอดทั้งปี เคล็ดลับการออมเงินในแต่ละเจเนเรชัน ทุกคนล้วนคาดหวังให้ตัวเองสุขสบาย มีกินมีใช้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ แต่การที่จะไปถึงฝั่งฝันนั้น ย่อมต้องมีการวางแผนกันเสียแต่เนิ่นๆ พบกับบทความของมินยู channel ที่จะมาเผยเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้คุณไปถึงฝั่งฝันนั้นได้แน่นอน คุณเคยลองคิดไหมคะว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ แต่ละปีมีรายรับรายจ่ายแค่ไหน และต้องเก็บอีกเท่าไหร่จึงจะพอใช้ไปตลอดชีวิต เพราะต้องไม่ลืมค่ะว่าในช่วงวัยเกษียณที่เรี่ยวแรงเริ่มถดถอย การทำงานหาเงินคงไม่คล่องแคล่ว และหาเงินง่ายเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆหากตอนนั้นมีเงินเก็บไม่เพียงพอ แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร ถ้าไม่อยากประสบปัญหาเช่นนี้ในอนาคต ลองดูเคล็ดลับการบริหารจัดการนี้ ให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ เพื่อคุณจะได้มีเงินกิน มีเงินใช้ ไม่ขัดสนไปตลอดชีวิตนะคะ สร้างรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย เราควรทราบว่าในแต่ละเดือนมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ทั้งค่าใช้จ่ายคงที่และค่าใช้จ่ายแปรผัน แล้วรายรับที่มีอยู่ตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหน รายรับกับรายจ่ายสมดุลกันหรือไม่ ถ้าสำรวจตัวเองแล้ว พบว่ามีรายจ่ายแซงหน้ารายรับ เราก็ควรที่จะหารายได้เพิ่มแล้วล่ะค่ะ ประหยัดอดออมไม่ว่าเราจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหน แต่หากใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็คงไม่มีเงินเหลือออมแน่นอนค่ะดังนั้นเพื่อความไม่ขัดสน ไม่ว่าจะวันนี้หรือในชีวิตวัยเกษียณ เราควรรู้จักใช้อย่างประหยัด อะไรที่ฟุ่มเฟือยก็ควรลดละเลิกเพื่อออมเงินไว้นะคะ ทำประกันให้อุ่นใจ สมัยนี้เจ็บป่วยขึ้นมาแต่ละครั้ง ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่น้อยๆ ดังนั้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อสภาพทางการเงิน เราควรทำประกันเอาไว้บ้างไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือประกันอุบัติเหตุ เพราะเมื่อเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นมา อย่างน้อยเราก็มีหลักประกันไว้อุ่นใจ ไม่กระทบต่อเงินประจำ และเงินออมของเราอย่างแน่นอนค่ะ ลงทุนเงินให้งอกเงย ลงทุนมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนให้ตัวเองได้เรียนวิชาชีพเพิ่มเติม เพื่อมาต่อยอดธุรกิจค้าขาย หรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น สลากออมทรัพย์ พันธบัตร กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้เงินออมของเรางอกเงยขึ้น ให้เงินช่วยทำงานแทนเรา สร้างบำนาญให้ตัวเอง นอกเหนือจากการเก็บออมแล้ว เราควรนึกถึงชีวิตในวัยอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าที่ค่าครองชีพอาจจะสูงขึ้น ในขณะที่ตัวเราเองก็มีอายุมากขึ้น คงจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราวางแผนการเงินบำนาญให้ตัวเองไว้แต่เนิ่นๆ เช่น ลงทุนในการซื้อกองทุนรวม ทำประกันชีวิตแบบบำนาญ รวมทั้งนำเงินมาออมกับกองทุนต่างๆ ซึ่งก็จะได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลด้วย และเมื่ออายุ หกสิบ ปี จะได้รับเงินบำนาญรายเดือนไว้ใช้ตลอดชีวิต สร้างความมั่นคงให้ชีวิตในวัยเกษียณได้ จะเห็นได้ว่าหากเรารู้จักการวางแผนทางการเงินให้พร้อม เราก็สามารถมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตได้อย่างสบายๆค่ะ ดังนั้นไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ในวัยไหน อายุเท่าไหร่ ก็ควรลงมือออมตั้งแต่วันนี้ เพราะยิ่งเริ่มต้นออมเงินได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งจะถึงเส้นชัยได้เร็วเท่านั้นนะคะ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ